พูดถึงลูกนะ
ครับผม
คือคนแรกเนี่ยผู้ชาย
อืม
น่ารักน่าชังมาก
กี่ขวบนะฮะชื่ออะไรนะพี่
สี่ขวบครึ่งชื่อโอลาฟ
ชื่อ
โอ
ครับ
โอลาฟ
ลาฟ
ใช่
โอลาฟที่เป็นไอ้ snowman นั่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออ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 แต่พอคนที่สองก็เลยตั้งใจอยากจะเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
อยากให้เป็นผู้หญิง
ชื่อโอลีฟ
คิดหาทาง
ตั้งตั้งชื่อไว้แล้วใช่
ใช่ป่ะชื่อโอลีฟเหรอ
ตั้งชื่อไว้แล้วว่า
โอลาฟโอลีฟเห็นไหมล่ะโอลาฟโอ
เอ้ย
โอลีฟแน่นอน
ลีฟ
เออ
โอลาฟโอลีฟ
แบบหาวิธีการหาท่า ที่จะได้ลูกสาว
และเราก็ได้ปฏิบัติตามทฤษฎี
เป๊ะ
ทุกอย่าง
เป๊ะเลยครับ
มั่นใจเลยว่าผู้หญิงเนี่ย
ได้โอลีฟไหมฮะ
โอลีฟแน่นอนใจคิดว่าวันสี่เดือนนะเราก็ไปอัลตราซาวด์
เออเออ
ค่ะ
พออัลตราซาวด์ปุ๊บพอหมอจ่อกล้องปุ๊บหมอบอกว่าโอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เนี่ยโผล่มาแล้วผู้ชายครับ
ผู้หญิงเลยคะ
พี่โอแล้วทำไมถึงอยากได้ลูกสาวมากๆอะคะ
ชอบชอบเด็กผู้หญิง
แล้วยังจะแบบยืนยันไหมทำตามทฤษฎีต่อไปอีกคนนึง
เอ่อทำเองคงไม่ไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่าจะไปขอเลี้ยงถ้าหากว่าในอนาคตถ้าหากว่าสองคนสองคนพี่เนี่ยเขาโตขึ้นมาแล้วเนี่ยแค่คุยกับแฟนไว้เพราะแฟนก็อยากได้ผู้หญิง
เออ อืม แฟนก็ยังเด็กอยู่ แฟนก็ยังเด็กอยู่
ภรรยาก็ ใช่ก็ ยี่สิบเก้า
เออยี่สิบเก้าเองยังได้อยู่
ยี่สิบเก้า
โอ้ยังมีเวลา
สบาย
ไม่เด็กอยู่เลย
ยังมีเวลา
ใช่
อ่ะ
ครับ
ภรรยาบอกว่าดูแลดีมากตอนช่วงที่ว่าพี่อ้วนบินไปปุ๊บดูแลอย่างนี้แต่พอหลังจากนั้นกลับมาเมืองไทยภรรยาบอกดูแลไม่ดีรังสิตเปลี่ยนไป
ครับ คือว่าตอนที่คลอดลูกใหม่ๆเนี่ย ก็ด้วยความที่เขาเนี่ยก็ยังไม่มืออาชีพ
อืม
ตัวผมก็ไม่มืออาชีพก็เลยช่วยๆกันแล้วมันก็เหมือนไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้อยู่แล้วว่าลูกยังเล็กอยู่แล้วก็โควิดก็ระบาดแล้วผมก็ไปไหนไม่ได้ผมก็อยู่แต่ห้องอ่ะผมก็ช่วยเต็มที่อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าพออยู่เมืองไทยปุ๊บอ่ะผมก็มีอะไรหลายอย่างที่ผมอยากจะทำแล้วก็บางทีก็ออกมาทำงานบ้างไปนู่นไปนี่บ้างหรืออะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยอาจการช่วยอาจจะน้อยลงแล้วก็เห็นว่าเขาอ่ะทำได้เห็นว่าเขาเป็นมืออาชีพแล้วก็อาจจะช่วยน้อยลง
อืม อืม
เอาจริงนะเมื่อสักครู่บอกว่าธรรมเนียมเขาเป็นแบบนั้นของเราก็อาจจะมีในแบบของเรา
ครับ
วิธีการเลี้ยงหรือวิธีความเชื่ออะไรตรงไหนมันมีไหมที่รู้สึกว่าแบบเป็นปัญหาทะเลาะกันบ้าง
โอ้ยเยอะมากครับเรื่องทะเลาะกันนี่เยอะมาก
ยังไงอ่ะเล่าเล่าตัวอย่าง
เช่นเช่น
ทะเลาะกันแบบ
ยกตัวอย่าง
ทำไมหนูเห็นความอึดอัดข้างในนะ
ว่า ไม่ทะเลาะกันแบบ
เอางี้นะระบายมันออกมาเลย ระบายมันออกมา
ไม่คือแบบ
น้ำตาเออ
ไม่ทะเลาะกันแบบจนแบบว่า อยู่เลี้ยงไปเลยแล้วกันจบเพื่อตัดปัญหา
ไหนไหนไหนเช่นเช่นเช่นที่ขัดกันเช่น
ที่ธรรมเนียมแบบต่างกัน
โอ้ยมันเยอะเพราะว่าอย่างลูกเงี้ย
อืม
ปวดท้องเขาก็ของคนไทยก็แบบว่าอาจจะใช้มหาหิงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าคนเกาหลีไม่มีเลย ไม่เอาเลยแล้วผมก็ติดไปด้วยนะเอาจากเมืองไทยไปด้วยเพราะว่ามีร้านค้าให้มาก็เอาไปด้วยแล้วเขาก็เหมือนแบบยาเหมือนแบบห้ามใช้อะไรเงี้ยแต่เราก็เห็นลูกแบบ
อ่า เออ ปวดท้อง
ปวดท้องอยู่ทุรนทุรายอยู่เราก็ทำไงเราก็แอบทา
เออ
อืม
แต่เขาบางทีก็จับได้เขามาว่าผมเขาก็บอกว่าถ้ามันดีจริงทำไมคนเกาหลีเขาไม่ใช้ เราก็เอ้า
เออ
เราก็ทำอะไรไม่ได้
เออ
อะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยเพราะว่าเขาเป็นแม่เห็นความตั้งใจเห็นความ ความเป็นแม่ของเขาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ความพยายามของเขาเราก็รู้สึกว่า
อ่า
เราก็หมดห่วงเรื่องตรงนี้
จะบอกว่าที่จริง
สุดท้าย เราก็เถียงเถียงกันแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องยอมถอยออกมา
ที่จริงธรรมเนียมบ้านเราก็จะมีแบบถ้าเด็กเกิดใหม่ก็ต้องเอาอะไรนะแม่อัน
อ่าอัญชันเขียน
อัญชันเขียน
อ่
อาชัน
คิ้ว
คิ้วอะไรแล้ว
า
คิ้ว
มีไหมคะ
อย่างนั้นก็ถามเหมือนกันเขาบอกไม่ต้องเขาก็บอกไม่ต้อง
อ๋อ
แต่พอดีโชคดีลูกคิ้วดกอยู่แล้ว
อ่าอ่าค่ะ
ก็เลยไม่เป็นไรอย่างเราบอกว่าคนไทยต้องโกน
โกนผมไฟ
โกนหัวอ่าใช่
หัวนะ
กดผมไฟ
เขาบอกว่าไม่มีคนเกาหลีก็มีบ้างแต่ว่าไม่ต้องก็ได้นี่ อะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือจะมีเรื่องพวกเนี้ยหรือว่าอาหารเด็ก
อืม
เออเออเออ
บอกว่าอยู่ไม่ต้องยุ่งอยู่อยู่เฉยๆดีกว่า
เออ
อืม
ผมก็อ้าโอเค
ปล่อยเขา
แต่เพราะเพราะสุดท้ายแล้วผมก็เห็นว่า
เขาก็ทำได้
เขาเนี่ย เป็นแม่ที่ดีก็เลยแบบอาจจะมีเถียงเถียงกันบ้างแต่ก็สุดท้ายเราก็โอเคไว้ใจ
อืม
ที่ต้มยำอมรินทร์